เห็นหน้าเห็นชื่อก็รู้ว่าเส้นสายในทางร่วมของแต่ละรายไม่จำเป็นต้องให้บอกว่าเป็นวงสัมมนาหวังดีหรือหวังร้ายในการชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน นายรังสิมันต์โรมจะอ้างอะไรก็อ้างได้ ซึ่งคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยเมื่อวานนี้สัมภาษณ์ยืนยันว่า นะก็ไม่แปลกใจที่ฝ่ายเมียนมาจะไม่พอใจอ่ะแต่ยืนยันว่าทำตามกฎหมายและไม่ผิดกฎหมายในประเทศไทย เนี่ยรังสิมันต์โรมพูดแบบนี้เปลวสีเงินบอกว่าจะอ้างอะไรก็อ้างได้แต่ในเวทีที่พูดที่ทำมันสร้างสรรค์หรือจันไรต่อการนำไฟเข้าบ้าน ใจแต่ละคนตอบตัวเองได้ไม่ใช่หรือ ผมไม่กังวลเรื่องพม่าโกรธหรอก อยากสัมมนาตามใบสั่งอเมริกันก็ทำไป แต่ไม่ควรใช้สถาบันรัฐสภาเป็นฉาก เพราะทำให้คนเข้าใจว่าไทย เผือกเรื่องพม่า เป็นสัญญาณให้สังคมโลกเข้าใจว่าประเทศไทยเลือกข้าง